สวัสดีครับเซลต้องครับผมวันนี้พบกันที่ MitsubishiMotorsThailand ปู่เจ้าสมิงพรายเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมพามาชมเจ้าตัว Pajero Sport Elite Edition ขับเคลื่อนสองล้อสีขาวมุกสวยสดใส คันนี้นะจ๊ะ เรามาดูว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับผมเรามาชมกันเลยนะครับ ตัว Pajaro Elite เนี่ย เขาก็จะเป็นหลังคาดำของเขาอยู่แล้วมาจากโรงงานนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นี่แต่ที่ลูกค้าชอบแบบเดิมๆไม่แต่งอะไรมากก็ใส่คิ้วล้อหล่อๆก็ได้นี่คิ้วข้างๆปกติจะเป็นสีโครเมียมนะครับแล้วก็กันสาดข้างแบบนี้นี่ฟิล์มเซรามิก สาม เอ็ม หกสิบ แปดสิบ นะครับ มองเข้าไปจะมืดมองออกมาจะสว่างนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโลโก้ Pajero Sport อันนี้มาจากโรงงานครับผมเซลล์ไม่ได้แถม กระจังหน้าสีดำนะครับตัวนี้แถมนะครับชุดแต่งข้างหน้าไรเดอร์นะครับผมนี่เลยพร้อมไฟ daylight นะครับวิ่งเวลาสตาร์ทรถนะจ๊ะ แล้วก็ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างมีซุ้มล้อให้นะครับหน้าหลังนะจ๊ะ นี่เลย เออ นี่คันคันนี้ก็ สวยนะครับผมราคา หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทสีขาวมุกเพิ่ม สองหมื่น บาทนะครับ โปรโมชั่นก็มีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้า ก็ได้ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับหรือจะเน้น ส่วนลดก็ได้นะครับหรือจะแต่งเต็มเลยก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับผม วันนี้อากาศดีครับตอนช่วงเช้าของ MitsubishiMotorsThailand ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ นี่เลยอ่ะเดี๋ยวหลบให้พี่เขาก่อน อันนี้พี่กันเซลพี่กัน อู้งาน <laughs> อู้งานไม่ต้องขับรถ test นี่ตัวนี้กำลังนิยมเลย เขาเรียกคิ้วท้ายมีไฟนะครับเวลาที่ เบรกก็จะมีไฟนะครับ อันนี้เป็นประตูฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ไปเลยพี่ถอยเลยนี่เลย อ่าแสงถ่ายหน้าโชว์รูมมันจะย้อนแสงหน่อยแต่ถ่ายในโชว์รูมมันจะไม่ค่อยเห็นภาพ อ่าครับผมอันนี้อันนี้จะเป็นภาพจากข้างหลังมาหน้านะครับ จะมีแถวเบาะที่หนึ่ง สอง สามนะฮะมีแอร์ข้างบนนะครับมีจอให้นี่จะเป็นพวกปลายท่อถอดคืนลูกค้าบังโคลนที่บังแดดหน้าแล้วก็โนหุ้ม belt นะครับอย่างนี้คิ้วท้ายเราก็จะคืนลูกค้านี่ นี่เลย คันนี้เราจะไปส่งที่ บางปะกงฮะน้ำคงขึ้นขึ้นลงลง <laughs> อ่าครับผม นี่เลย มาถ่ายหน้าโชว์รูมตรงนี้ย้อนแสงนิดนึงขอโทษทีครับนี่ด้านข้าง ครับผม เดี๋ยวผมพาดูภายในรถนะครับตัวนี้เป็นตัวเวลาเปิดก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ เปิดประตูนะฮะแล้วก็ด้านในจะเป็น push start smart entry นะครับกดตรงนี้ ขออนุญาตหมุนพวงมาลัยสวยๆก่อน กดตรงนี้ดับเครื่องเปิดขึ้นได้เลยนี่ปรับกระจกข้างนะครับผมพับเก็บ นี่ตรงนี้เป็นการลื่นการหายเซ็นเซอร์รอบคันนะครับอันนี้ ช่วยเบรกเตือนเตือนเบรกนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพวกปรับ เขาเรียกอะไร <laughs> ไฟหน้าไฟหรี่ไฟออโต้ไฟเลี้ยวนะครับอันนี้เรือนไมล์นะจ๊ะแล้วก็อันนี้พวงมาลัย multifunction จอนะครับ กระจกปรับแสงอัตโนมัตินะครับเบาะสะท้อนความร้อนนะครับ จะหลังไปหน้านี่ สำหรับสำหรับครอบครัวนะครับผม นี่เลยขายดีมาก พักนี้ขายแต่ปาเจโร่ <laughs> กระบะหายไปไหนหมดไม่รู้ก็มีมีปล่อยอยู่ อ่าลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อเซลล์ต้องได้นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก สองยินดีรับใช้เต็มใจบริการทักมาปรึกษาแคมเปญโปรโมชั่นได้นะครับไม่ซื้อไม่ว่ากันครับ ขอแค่ถามมาหน่อย แล้วก็ถ้าจะจองก็บอกด้วยจองกับผมนะครับ <laughs> โอเควันนี้เซลล์ต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ